ค่ะ คุณแม่สวัสดีเจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
านะคะ
ยินดีที่รู้จักค่ะ
วันนี้อาย่ามานั่งกินข้าวโรงครัว ครัวเศรษฐีเรือนทองเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้าใช่ค่ะ
แอดย่าก็ได้โอกาสมาเจอแม่นะคะทั้งสอง
จ้ะ
แอดย่าก็ไม่รู้ไม่คิดมาก่อนนะว่าแม่ก็เป็น FC ลูก
ใช่ค่ะเป็น FC ติดตามมาตลอด
อืม
เขาเป็นเด็กอัธยาศัยดีแล้วก็กล้าแสดงออก่
เออใช
ในทุกเรื่อง
ก่อนอื่นแอดย่าอยากรู้ว่าคุณแม่ทั้งสองชื่ออะไร
อ๋ออันนี้ชื่อน้ำฝนอยู่ตากฟ้าเนี่ยจ้ะ เป็นคนพื้นเพที่นี่
คุณ
ที่ดี
อ๋อแล้วคุณแม่
นี่บอก บอกให้
ชื่ออะไรวะคุณแม่นี่เป็นชื่ออะไร
อันนี้ชื่อมะเฟืองพันหลงก็เป็นคนที่นี่เหมือนกันนะคะ จ้ะ ก็มาตอนนี้ก็เพื่อจะมารอแบบว่าดูตอนเย็นการแสดงของน้อง
ว้าว
ใช่ค่ะ
เออ
หัวอกเดียวกัน
ใช่
แล้วอกเดียวกัน
เพราะว่าน้องเก่งมากเป็นเด็กกล้าแสดงออก
อืม เนาะแล้วเด็กเฉยๆด้วยดูชอบชอบกิริยาแบบ ใช้ได้อ่ะ
แล้วก็เป็นเด็กกตัญญูนะ
อ๋
และครอบครัวอะไร
อืม
อ
เงี้ยเราก็เลยชอบเพราะว่า
อืม
ตัว ฝนเองก็เหมือนน้องๆเลยไม่ค่อยพร้อมอะไรเงี้ยพอมาดูเขาแล้วเหมือนเราเลยเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกดีติดตามอะไรเงี้ยจ้ะ พอรู้ว่าน้องมาก็เลยมาแต่วัน
ใช่มากันตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ ใช่แล้วนี่ตั้งใจมารอน้องเหรอ
ตั้ง
ใช่
แม่
ใจมารอดูค่ะ
ค่ะใช่ค่ะมาทานข้าวไปรอบนึงแล้วเนี่ย
รอบสองตอนเที่ยงค่ะ
รอบที่สอง
เออนี่ช่องแอดย่าจันหอมนะคะย่าชอบเล่าย่าชอบมวนเด้อ
อ๋
นะคะ
อ๋อ
อค่ะ
ก็ยินดีมากๆเลยหัวอกเดียวกันนะคะ
อืม
แอดย่าก็ตอนเล็กก็เหมือนเนี่ย FC หัวเราะว่า ว่า
อันนี้ก็ไม่มีแฟนอันนี้ก็ไม่มีแฟน
อ้าวโสดอีกต่างหากเด้อคุณแม่นะ
ก็เลยไปไหนก็ได้ก็เลยมาดูน้องก็เลย
อืมก็เลยบอกเออไป
อ๋
มาตั้งแต่วันเพราะ
ไป
อ
ว่าเห็นน้องในโทรศัพท์ใน YouTube อะไรเงี้ยไม่เคยเห็นตัวจริงสั่กทีอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
เออใช
ยังไม่เคยเจอตัวจริงเหรอ
ยังค่ะ
ป๊าดมัน
ก็เลยจะมารอดูคืนนี้แหละค่ะ
โอ้คุณแม่ก็มารอน้องแต่เช้ากินข้าวสองรอบแล้วว่ะ
ใช่ใช่ก็มาสองรอบแล้ว
ก็สั่งรอบกันแล้วมารอบเช้าแต่เช้าเลยมาประมาณ7
เออ
โมงเนาะถึงเนี่ย
โอ
จ้ะแต่ว่าใน้ใบปิดประกาศก็รู้แล้วว่าน้องมาวันนี้อะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นตัวจริงก็เลยมารอดูคืนนี้อ่ะจ้ะ
อืม
ว้าว
อืมก็เลย ก็ขอถ่ายรูปบอกเดี๋ยวให้น้องเอาจานไปไว้นู่นก่อนเดี๋ยวให้น้องมาก่อน
เอ อ น่ารักเนาะ
อ๋อจ้ะ
ตื่นเต้นนะเอ็ดย่ายังตื่นเต้นอ่ะ
โอ้จ้ะขอบคุณค่ะ
เออค่ะแม่เล่าอีกชอบหนูตรงไหนมั่งนอกจากแบบเป็นคนกตัญญูนะคะ
อ๋อ
อืม
ก็เขาเป็นเด็กกล้าแสดงออกชอบ
ใช่
ชอบกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำอะไรประมาณเนี้ยก็เลยติดตามน้องตรงที่ว่า อะไรที่ในจุดไหนที่น้องไปแล้วน้องแสดงออกในจุดนั้นได้ดีอะไรเงี้
ดูแล้วเขาแต่งตัว
อ๋
ยค่ะ
แต่เขาแต่งตัวไม่ฉูดฉาดด้วยเนาะชอบอืม
อ
ใช่การแต่งตัวก็เรียบร้อยอืม
ชอบตรงนั้นอันนี้เขาใส่กางเกงยีนอ่ะเห็นไหม อืม
แต่ว่าถ้าถามตัวฝนเองแล้วมาดูน้องก็คือว่า
อืม
น้องเป็นเด็กกตัญญู
อื
ก็ชอบติดตามจ้ะ
ม ใช่ไหม
ชอบดูเป็น FC
อุตส่าห์มานั่งรอกันแต่เช้ามาแต่เช้า
นี่เห็นไหม FC มาแต่เช้านะอย่าว่าแต่หอม FC บอกว่าแอดย่าหอมมานอนตั้งแต่
เออ
เมื่อคืน ถ้าอย่างนี้ทีหลังไม่ปิดบัง FC แล้วกลัว FC ว่าให้
ใช่ค่ะ
ว่าเออมาแต่วัดมาแต่เมื่อคืน เมื่อคืนนะเขามีลิเก
อืมสอนราม
ใช่ค่ะ
สอนรามน้ำเพชร
ใช่
แอดย่ายังไม่กล้าถ่ายกลัว FC รู้
อ๋อใช่ไหม
ว่าเรากลัว FC ว่าอู้แอดย่านี่เห่อเกินนะคะ
อ๋อจ้ะ
แอดย่ามาจากเชียงราย
อ๋อมัน
หัวอกเดียวกันมันตอนเด็กเหมือนหนูนี่แหละ
โอ้มาจากเชียงรายโอ
จ้ะ
ใช่เหมือนคุณฝนพูดนะคะ
้
จ้ะ
เหมือนชีวิตคุณผลมาก่อน
ใช่เพราะว่าเราก็มีไม่พร้อมพ่อแม่ก็อย่างว่าเนาะแยกกันอยู่อะไรประมาณเนี้
อืม
อ๋อ
ย แล้วเราเห็นน้องกล้าแสดงออกเออก็ เหมือนว่าเราติดใจแล้วก็เลยติดตามเพราะว่าคำพูดน้องอ่ะ มีเหตุผลไพเราะ
อืม
อืม
มากอะไรเงี้ย จ้ะ ผมก็เลยเออติดตามดูพอดี มาเล่นใกล้ที่บ้านก็เลยเออมาแต่วันๆเลย
มากัน
ดูหนูตั้งแต่ตอนไหนคะคุณฝนแล้วก็คุณพี่
ก็ ดูตั้งแต่ที่ว่าน้องเริ่มร้องเพลงใหม่ๆของพุ่มพวงเนี้ย
อ๋อ
แล้วเขาเรียนเสียงของพุ่มพวงได้ทุกเพลงอะไรเงี้ยเพลงใครก็จะเขาเรียนเสียงได้
อืม ใช
อืม
ก็เลย่ชอบดูจ้ะ
อืมก็ไปด้วยกัน
อืม โอ
<laughs> ไปตาม้กันไป
ติดตามในโทรศัพท์ใน YouTube
ขนลุกเลยเนี่ยคุณฝนพูดนี่นะไอ้ย่า
ติดตามใน YouTube แล้วน้องน้องเก่งในการร้องเพลงค่ะ
อื
จ้ะ
ม เนาะ
ก็เลยชอบดู
นอกจากน้องเก่งแล้วชอบน้องตรงไหนอีก แล้วก็กตัญญูอย่างเงี้ย ชอบตรงไหนอีกอะค่ะ
ชอบน้องเหรอตรงนี้ตรงไหนก็คือชอบน้องที่ว่า หนึ่งเป็นเด็กกตัญญูสองเนี่ยแสดงออกได้เก่งมาก ไปจุดไหนที่ว่ามีคนดูน้องก็
อืม
เล่นตอบรับได้ดีกับคนดูด้วยจ้ะ
เป็นธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ
ตรงนี้แหละคือืว่าน้องกล้าแสดงออกแล้วเก่ง
ม
ก็เลยติดตามน้องจ้ะ
อืม วันนี้รู้สึกยังไงนี่ที่จะได้เจอน้องครั้งแรก
อืม
ก็ดีใจได้มาพื้นเพแถวนี้ลพบุรีเนาะ
ถึง
อ
ถึงมาแต่เช้าเนาะ
ื
เราไม่ได้ไปดูไกลแต่น้องมาให้เราดูที่นี่เราก็ภูมิใจและดีใจที่ได้เห็นได้เจอจ้ะ
ม อื
จ้ะตรงนี้แหละจะรอดู
ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ FC บอกว่า ฟังเสียงน้องแล้วรู้สึกอย่างไรครับนะคะ FC ถามมาแล้วนะคะ
อ๋อฟังเสียงน้องรู้สึกยังไงก็คือว่าน้องอ่ะ เป็นคนเก่งมาก
พูดจาเพราะ อืม
แล้วก็ คือยังไงล่ะเสียงน้องอ่ะเพลงอะไรที่น้องร้องออกมาคือน้องทำได้ดีมากเขาร้องเพลงนั้นอ่ะได้เหมือนมากเพลงที่เขาร้อง
เหมือนเนาะอืม
อืม
ไม่ว่าของใคร เพลงแม่พุ่มพวงก็ยังเรียนเสียงได้เหมือนเลย จ้ะ ชอบตรงนี้
เพลงแม่สุนารี
น่า
สุนารีก็เก่งสุนารีก็เรียนเสียงได้เหมือน
ไม่ลูกสาวร้องเพลง
เพลงสุนารีเออเขาร้องเพลงสุนารีร้องดีนะร้อง
คุณสิสุนารีอ่ะเป็นยังไงมั่ง
อ๋อร้องดีจ้ะ
ดี
หัวใจถวายวัดอะไรเนาะ
ใช่
อ่า
เออ
ร้องได้ดี
อุ้ยขนลุกนะคะ
ก็คือว่าน้อง